วันนี้ผมผมจะมาตามล่าหาพรของพระเจ้านะครับผมมาดูซิว่าผมมันจะได้ของดีหรือเปล่าครับผมแล้วก็จะคุ้มค่ากับการตามหาถึงหนึ่งร้อยอันเลยนะครับผม
สาม สอง ดูก่อนดูก่อนอัดอยู่ไหมเนี่ยอัดอยู่นะ สามสองหนึ่งอึ๊บ เฮ้ย
โอเคนะผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมด้วยนะครับผมแล้ววันนี้ผม Gen Star เช่นเคยแล้วนะครับผมแล้ววันนี้นะผมก็อยู่กับเกม Rohan M นะครับผมแล้ววันนี้นะครับผมไม่ได้มารีวิวหรืออะไรนะครับผมแต่ว่าวันนี้ผมผมจะมาตามล่าหาพรของพระเจ้านะครับผมมาดูซิว่าผมมันจะได้ของดีหรือเปล่าครับผมแล้วก็จะคุ้มค่ากับการตามถึงหนึ่งร้อยอันเลยนะครับผม มันจะได้รูบี้เท่าไหร่นะครับผมแล้วก็มันจะได้เงินทั้งหมดกี่บาทนะครับผม การหาตั้งหนึ่งร้อยอันไม่รู้มันจะคุ้มค่ากับการแบบเออ ค่าเหนื่อยหรือเปล่านะครับผมแล้วก็พรของพระเจ้านะครับผมจะเกิดนะครับผมทุกๆหนึ่งชั่วโมงเลยนะครับผมก็ตั้งแต่ประมาณ เก้าโมงถึงสี่ทุ่มนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็เวลานี่ครับผมอีกสองนาทีครับผมก็จะเกิดแล้วนะครับผมก็ตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณแปดสิบเอ็ดอันแล้วนะครับผมก็ขาดอีกสิบเก้าอันนะครับผมมาดูว่า ไอ้สิบเก้าอันเนี้ยมันต้องใช้เวลากี่นาทีในการหากว่าจะหาเจอนะครับผมผมหาได้แปดสิบเอ็ดอันก็ถือว่าเหนื่อยยากแต่ลำบากนะครับเห็นไหมครับนี่ผมคือพรของพระเจ้านะครับผม ก็ของก็ดีอยู่นะครับผม ก็ไฮไลท์ที่ดีที่สุดก็คือไอ้กล่องสมบัติครับผมมังกร โบราณนะครับผมซึ่งถ้าดูในร้านค้านะผมในการแลกเปลี่ยนนะครับผม ก็ตกอยู่ประมาณหกสิบห้านะครับผมหกสิบห้ารูบี้นะครับผมหรือประมาณ อ่า สิบ สิบสอง สิบสามบาทได้นะครับผมก็ประมาณนั้นนั่นแหละครับผม ถ้าตีเป็นเงินถ้าตีเป็นเงินนะ ซึ่งมันมีเกือบทุก map เลยนะครับผมซึ่งถ้าสมมุติว่าถ้าเล่น map ปกติไม่ใช่ พี วี พี ก็จะมีน้อยกว่า map ที่มี พี วี พี นะครับผมส่วนผมว่าผมชอบมาที่บาลันนะครับผมเพราะผมพบครั้งแรกที่บาลันผมก็เลยติดใจจะมาหาที่บาลันตอนนี้ก็ห้าเก้านะครับผมเหลืออีกหนึ่งนาทีก็เกิดแล้วนะครับ เราก็รอดูนะครับผม โอ้กระตุก นี่ครับผมวิธีตามหานะผมให้เราทำปุ่มขวานะผมให้ทำการกดดู สิ่งมีชีวิตรอบๆเหมือนแบบ monster รอบๆนะผม ถ้าเป็นพรของพระเจ้ามันก็จะเป็นสีม่วงๆออกมานะครับผมแล้วก็ตั้งค่าตรงฟันเฟือนนี่ครับผมกดเข้าไปแล้วก็ตั้งค่าเป็น สามวินะครับผมทุกๆสามวิมันก็จะรีให้หนึ่งครั้งนะครับผมมันก็จะเจอง่ายขึ้นนะครับผม แล้วก็เดินไปด้วยแล้วก็หาไปด้วยนะครับผม นี่ครับผมเจอแล้วครับเห็นไหมครับ นะครับผมแล้วก็กด auto เลย ผมเร็วยังกากนะผมตีเข้าแค่ประมาณ ห้าพัน กว่าได้นะครับ สี่พัน ห้าพัน เนี่ยแหละครับก็ตีนานหน่อยนะครับนี่ครับผมได้มาแล้วชิ้นหนึ่งนะครับ ตามหาดิครับรออะไร เฮ้ยทำไมกระตุกวะ นี่นี่นี่โอ้โหเกือบสองเลย ของดีของดี นี่ นี่ได้มาแล้ว map พี วี พี ยังหายากขนาดนี้ ถ้า map พื้นฐานมันมีน้อยกว่าก็ หายากกว่านี้อีกอะ ตอนนี้ก็ตอนเช้าๆอยู่เนาะ เผื่อบางคนอาจจะยังไม่ยังไม่ตื่นนะครับผม ก็เลยยังไม่มีใครมาแย่งนะครับ ได้ละสี่ เนี่ยที่ห้า นี่ ไปดูเวลามาละสองนาทีได้ห้าอันนะผมตอนนี้ อ่า คุณจะตกใจ เอ้ย งั้นแปดนาทีได้ทั้งยี่สิบอัน โอ้โห หาง่ายจะตายง่ายตรงไหนล่ะ เนี่ยดูดิ มันจะหายากขึ้นเรื่อยๆ นี่ผมเจออีกแล้ว นี่ อืม ทีหลังอย่าซ่อน เดี๋ยว เดี๋ยวเราวับกลับคืนไปที่เดิมแป๊บ แล้วก็เมื่อกี้หาทางซ้ายมาแล้ว ตอนนี้หาทางขวา นี่ไง โอ้โห บอกแล้ว ซ่อนได้ทุกที่ อืม ได้มากี่อันแล้ววะ ไม่ได้นับ ได้มาแปดอันแล้วนะครับผม ก็ขาดสิบเอ็ดอัน อุ้ย เจอสองเลย อืม ผมเล่นอยู่เซิร์ฟเวอร์เฟิร์กนะครับผม ใช่ไหม มันหมายเฟิร์กหรือเฟิร์กอะไรสักอย่างแหละ ตอน ผมไม่รู้ไง ไม่งั้นผมก็เล่นเซิร์ฟมอยล่านั่นแหละ แต่ว่าผมเพิ่งรู้ตัวไง ว่าแบบผมเล่นเซิร์ฟอื่น ตอนมาแรกๆก็เล่นไม่เป็นอะ เล่นไม่มั่วซั่ว พอเริ่มเข้าใจก็ เออ เสียดาย โอเคครับผม นี่ เจออีกแล้ว ติ้ง นี่ เจอง่ายจังวะ อืม ชวม เจอแล้ว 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 ไปไหน ไปไหน หนู ไปไหน ตีมัน นี่ บัฟเขาให้ ท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมไม่ได้อัดไว้ แต่ว่า ไม่ใช่ผมไม่ได้อัดหรอก แต่ว่าไอ้มันอัดคลิปมันหลุดอ่ะ ผมเจอคนเว้ย แล้วดีนะที่มันไม่ฆ่าผมอ่ะ มันวิ่งผ่านผมไปอ่ะ มันโคตรเทพเลยอ่ะ แต่วิ่งโคตรเร็วอ่ะ เฟ้งผ่านไปเลยอ่ะ โอ้โห เนี่ยมันวิ่งมาฝั่งเนี้ย นี่นี่เจอกันนะ แทนที่จะกลัวมัน <laughs> ไม่กลัวครับผม มันเดินหามันอีก เดินหาพรของพระเจ้าครับ ภารกิจของผม นี่ ผมว่ามันไม่ได้มาตามหาพรพระเจ้าหรอก ไม่งั้นมันก็คงแย่งผมไปเห็นไหม เนี่ย ไม่งั้นมันก็คงหาหมดแล้ว เอ้ย เจอแล้ว เฮ้ย เนี่ย โอ้ มัน มันไม่ฆ่าผมอะ โคตรใจดีอะ เดี๋ยวสวัสดีมันดีกว่า นี่เราอยู่แมป พี วี พี นะเนี่ย
กินถ้วยกินลูก นะไม่มีใครมาฟาร์มด้วยโคตรดี เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีใครสนใจแล้วไง อืม
นะครับพื้นที่ปกติพื้นที่ทั่วไปมันก็หายากแบบนี้แหละแต่พื้นที่ พี วี พี นี่หนึ่งทีต้องเจอ tier สองอะเจอปุ๊บเจออย่างน้อยสอง
โอ้เดินเสียเวลาเปล่าๆเลย กลับละ บ๊ายบาย มาสรุปกันนะครับผมว่า ผมได้มาประมาณ อ่า ยี่สิบหกอันนะเออ ใช่ ยี่สิบหกอันนะผมใช้เวลาไปประมาณ ยี่สิบเจ็ด นาทีครับผม ไอ้แมปพื้นที่ทั่วไปมันเสียเวลามากเลยอะได้แค่สองอันมั้งถ้าจำไม่ผิด โอ้โห แต่ พี วี ได้เยอะจริง โอเค ก็เดี๋ยวจะมาเปิดกันนะครับผม ก็ผมอยากได้ก็คือนี่ครับผมกล่องสมบัติมังกรโบราณนะครับผมก็ดูในตลาดก็ตกอยู่ประมาณ ผมเคยให้ดูยังวะ เนี่ยผมถ้าเป็นโบราณก็ ห้าสิบห้าเนี่ยผมหกสิบห้าเนี่ยครับ เดี๋ยวผมขายสักสี่สิบเนี่ยสี่สิบห้าเนี่ย ก็น่าจะเออได้จะได้อยู่ สรุปผมได้มาประมาณ อ่า ยี่สิบ สรุปผมได้มาประมาณยี่สิบหกอันนะครับผมภายในระยะเวลายี่สิบเจ็ดนาทีใช่ไหม เออช่างแม่งเถอะ ก็รวมทั้งค่าเดินหาอีก โอ้โห ค่าตีนี่นั่น ในตายหาเลย <laughs> เดี๋ยวเปิดทีอันก่อน โจ๊ะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไม่ดีหรอก แต่ว่าได้ กล่องสมบัตินี่ กล่องสมบัติ วีรชนของมังกรจิ้ง เฮ้ย พอดีเลย เออ ใส่พอดีเลย โอ้โห มา กดค้างครับผม ปุ๊บ แล้วก็จะมีคำว่าเปิดทั้งหมดนะครับผม สาม สอง ดูก่อน ดูก่อน อัดอยู่ไหมเนี่ย อัดอยู่นะ สาม สอง หนึ่ง ปึ๊บ เฮ้ย โอ้ ได้มาแค่สองอ่ะ โอ้โห โคตรเกลือ มา <laughs> ได้อะไรบ้างก็ได้คริสตัลนะครับผมจำนวนทั้งหมด ห้าร้อยห้าสิบ ได้ลูกแก้วประทับตานะครับผมแบบผูกมัดนะก็คือขายไม่ได้นั่นแหละ ยี่สิบสี่นะครับผมได้หินอัปเกรด skill นะครับผมระดับโบราณผูกมัดด้วยนะครับผมจำนวนเจ็ดนะครับผมแล้วก็ได้กล่องสมบัติมังกรวีรชนนะครับผมหกกล่องนะครับผมกล่อง costume ได้ วีรชนนะครับผมได้ประมาณแปดกล่องนะครับผมได้เหรียญโบราณยี่สิบสองนะครับผมแล้วก็ได้หินอัปเกรดอุปกรณ์ระดับโบราณหกนะก็ดีอยู่แล้วมั้ง ผงแก้วพลังรูนนะครับผมได้แปดสิบแล้วก็ได้กล่องโคลน ห้า ของกล่องโคลนนะครับผมก็คือไอ้เงินสีทองทองนี่นั่นแหละครับผม ก็หนึ่งกล่องก็ได้ประมาณห้า ห้าล้านนะครับผมก็มีสิบสองกล่องก็ หก หกสิบล้านนะครับผมอุ้ยรวยเลยนะครับผม แล้วก็หินอัปเกรดนะครับผมแบบผูกมัดสามสิบนะครับผมแล้วก็ persona นะครับผมห้าร้อยห้าสิบนะครับผมได้หินอัปเกรดอุปกรณ์แบบตำนานเลยนะครับอันนี้ ก็ดีหรือมั้ง ผูกมัดนะครับผมได้สี่นะครับผมกล่องสมบัติมังกรเนี่ยผมที่ผมอยากได้ได้แค่สองอ่ะดูดิ โอ้โหเปอร์เซ็นต์ได้โคตรน้อยอ่ะแล้วได้บอทเครื่องราง อาวุธนะครับผมทีหนึ่งนะครับผมจำนวนหนึ่งนะครับ ได้แค่หนึ่งเองเหรอแล้วก็ได้ น้ำยาขัดเงาหนึ่ง <laughs> โอ้โห โคตรโคตรเกลือเกลือจริงๆอ่ะ นี่ครับผมใช้เลยครับผม กดค้างแล้วก็ ปิ้งโอ้โห ร้อยล้านเลย รวยเละเนี่ยมาเปิดกล่องอันนี้ผมปิ้งไอ้นี่ไม่ต้องห่วงเลยครับ นี่ ก็เดี๋ยวก็เอาไปขายเนาะ มาดูนี่ครับผมอันแรกปึ้งอุ้ย อันที่สองปึ๊กโอ้โหของดีไหมเนี่ย ได้อยู่ได้อยู่อันนี้ผมใส่แล้วกัน คือก็อยากใส่นะแต่ว่าเออนี่เอาไปขายดีกว่า เปิดให้หมดเลย อู้ก็ได้อยู่ละมั้ง มีแต่ชุดที่ผมเคยมีแล้วอะ ใครอยู่ประมาณราวๆสี่สิบแล้วกัน สี่ นี่ผมวีรชนพวกนี้ครับผมถ้า พวกนี้ก็ขายออกครับผมก็มีประมาณอ่าสมมติขายออกหมดเลยนะก็ประมาณยี่สิบกว่าบาทได้นะครับผม ก็ <laughs> เออ ก็เดี๋ยวรอดูนะผมว่าจะมีคนซื้อหรือเปล่านะครับผม ก็สรุปก็คือ ประมาณ อัตตีกลมๆก็ เก้าสิบรูบี้ได้นะครับผมทั้งหมดเหมือนกันนะครับผมก็ประมาณ ยี่สิบบาทนะครับ <laughs> โอเคนะผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย อีอี
โอเคนะผมสรุปขายได้หมดเลยครับ ดูสิครับ ของมังกรแม่งหืม ดีจริงๆดูสิโบ๊ะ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 โอ้โห หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เนี่ยไอตรงปีกมังกรนี้ผมชาร์จราคาเพิ่มนะตอนแรกผมขายอยู่สี่สิบห้าผมเปลี่ยนเป็นหกสิบดีนะที่ผมขายหกสิบอ่ะผมเอาหกห้าก็มีคนซื้อเชื่อผม เสร็จโจรไปแล้วอ่ะไม่งั้นผมก็คงชาร์จราคาเพิ่มอ่ะนี่ครับผม
หาร สามสิบบาท
I'm grateful.